คุณผู้ชมครับกรณีที่มีการยิงกันอย่างอุกอาจนะครับภายในบ่อนการพนันย่านพระราม 3มีผู้เสียชีวิต 4 คนหนึ่งในนั้นนะครับเป็นตำรวจ1นายนะครับสังกัดของสภ.สแหมดำนะฮะล่าสุดเองนะครับวันนี้ทั้งวันฮะวุ่นกันไปหมดผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับก็เรียกส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับประชุมถกกันให้วุ่นเลยนะฮะก็หลังจากที่พูดคุยกันแล้วก็แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะฮะบอกว่าสาเหตุนะครับก็เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแต่ถามว่ามีการลักลอบเล่นการพนันไหมมีแต่ว่ายืนยันว่ายังไม่ยืนยันนะครับว่าเป็นการเปิดเป็นบ่อน พลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรียกพลตำรวจตรีสามารถศรีสิริวิบูลชัยผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 แล้วก็ตำรวจสถานีตำรวจทุ่งมหาเมฆนะครับเข้าชี้แจงกรณีเหตุยิงกันภายในอาคารพาณิชย์ถนนพระราม 3 ซอย 66ทำให้มีผู้เสียชีวิต 4 รายครับเป็นหญิง 2 รายแล้วก็ชาย 2 รายหนึ่งในนั้นคือพันตำรวจโท วัฒเศรษฐ์สำเนียงประเสริฐสารวัตรสอบสวนของสน.สแหมดำนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าสถานที่ดังกล่าวมีการลักลอบเล่นการพนันจริงนะฮะอันนี้ฟังให้ดีๆนะครับคุณผู้ชมครับแต่ไม่ยืนยันว่าเป็นบ่อนการพนันเล่นไหมเล่นแต่ว่ายังไม่ยืนยันว่าเป็นบ่อนนะฮะเพราะว่าเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าหลักฐานมีแค่โต๊ะเดียวนะครับขณะนี้ให้ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 นะครับตรวจสอบรายละเอียดครับแล้วก็รายงานผลให้เร็วที่สุดหากพบว่าเป็นบ่อนการพนันจริงๆแล้วก็ตำรวจในพื้นที่มีส่วนรู้เห็นก็จะดำเนินคดีทันทีทั้งทางวินัยแล้วก็ทางอาญา ส่วนเหตุยิงกันนั้นนะครับเบื้องต้นฮะเชื่อว่าเป็นเรื่องส่วนตัวครับจากการตรวจสอบตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้มีการรับมอบหมายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ในที่เกิดเหตุแต่อย่างใดนะครับเชื่อว่าน่าจะเข้าไปเคลียร์ปัญหาส่วนตัวแล้วก็ตกลงกันไม่ได้จึงมีการยิงกันเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตเบื้องต้นก่อนนะตอนนั้นนะครับ3รายจากนั้นเนี่ยพอมีคนถูกยิงนะครับคุณผู้ชมฮะเสียชีวิตแล้ว3รายครับมีคนอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะยิงผู้ก่อเหตุที่ไปยิงคนอื่นตาย3คนแล้วเนี่ยเสียชีวิตอีกรวมเป็น4ศพนะครับขณะจากนั้นก็มีการหลบหนีไปซึ่งตำรวจนะครับก็กำลังเร่งวางแนวทางการสอบสวนเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลดูครับ
รอผล การตรวจพิสูจน์หลักฐานนิดนะฮะ ก็อย่างที่นำเรียนเนี่ยไอ้ที่ ได้เรียนพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยก็ทราบมาจากการสอบปากคำเนี่ยเบื้องต้นจากพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ ก็ขอเวลานิดหนึ่งนะฮะ ก็ตรงไปตรงมาครับ
ยืนยันตำรวจจะไม่ช่วยเหลือกันใช่ไหม
ไม่ช่วยครับก็เอกตำรวจเนี่ยก็ตายไปแล้ว ส่วนในอย่างที่นำเรียนในตรวจสอบข้อเท็จจริงอ่ะก็ตรวจสอบว่า ไอ้พื้นที่เนี่ยปล่อยปละละเลยไหมรู้เห็นเป็นใจไหมมีผลประโยชน์ไหมซึ่งตามระเบียบอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวติดตามตัวไปได้จะแจ้งให้ทราบครับก็ต้องตามจับให้ได้นะเพราะก่อเหตุอย่างที่ทางสื่อมวลชนว่าก่อเหตุ ไอ้อุกอาจเนี่ยอุกฉกรรจ์นะมีอาวุธปืนนะฮะ ก็ใช้ก่อเหตุก็ต้องจับ
ด้านพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงครับผู้บังคับการตำรวจนครบาล 9 ก็ยืนยันว่าผู้ตายเนี่ยมีพฤติกรรมส่วนตัวชอบเล่นการพนันซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนรายละเอียดนะครับส่วนการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจผู้เสียชีวิตนะครับไม่พบว่ามีความบกพร่องแต่อย่างใดลองฟังเสียงเพิ่มเติมกันดูครับ
ของการปฏิบัติหน้าที่ที่สน.เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ในเรื่องของ ส่วนตัว ทราบว่าชอบ ที่จะเล่นการพนัน ในส่วนนี้ครับเมื่อเกิดเหตุปั๊บผู้กำกับสมัยดำก็ไปตรวจสอบก็เพิ่งทราบว่า ลึกๆแล้วในส่วนตัวการปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้มีข้อบกพร่องนะครับแต่เมื่อมีเหตุนะก็ไปถามตรวจสอบจากคนที่รู้จักนะเพื่อนร่วมรุ่นอะไรต่างๆก็ได้รับ
ทีนี้ครับเมื่อหลังจากที่เกิดเหตุกันไปแล้วนะฮะเมื่อช่วงเช้านะครับทีมข่าว NEW18 ของเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับในที่เกิดเหตุพบว่าที่เกิดเหตุนะครับเป็นอาคารพาณิชย์สูง4ชั้นตั้งแต่ชั้น2ขึ้นไปนะครับคุณผู้ชมครับจากภาพก็จะเห็นว่าเป็นห้องพักฮะเปิดให้เช่ามีคนเช่าอยู่เต็มเลยข้างล่างนี่ก็เป็นห้องโถงกว้างๆนะครับถูกดัดแปลงให้เป็นโถงเปิดเป็นบ่อนการพนันมีประตูเข้าออกครับอย่างมิดชิดนะฮะ จากประตูนี้นะฮะจะเป็นประตูสีน้ำเงินแล้วก็จะมีช่องเล็กๆนะครับคุณผู้ชมเอาไว้ส่องหน้าดูก่อนเนี่ยฮะเลื่อนเปิดดูก่อนว่าใครมาถึงจะเปิดประตูให้นะครับแล้วก็รอบๆอาคารครับคุณผู้ชมครับทีมข่าวเราไปเจอเนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ยติดเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นพวงๆเลยหลายกล้องเลยนะฮะ10 กว่าตัวได้นะครับแต่ว่าตำรวจเนี่ยในที่แถลงก็บอกว่ายังไม่ยืนยันด้วยนะฮะว่ามีภาพหรือไม่อย่างไรนะครับจากการสังเกตนะครับก็จะเห็นว่าอาคารเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะมีคอมเพรสเซอร์แอร์ที่ค่อนข้างใหม่คือก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเปิดยังใช้ได้ยังไม่นานหรือไม่นะครับชาวบ้านโดยรอบเนี่ยนะฮะปิดปากเงียบกันหมดเลยครับไม่มีใครให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวคือไม่กล้าออกสื่อกันแต่อย่างใดนะครับตอบเพียงว่าไม่รู้ไม่ได้ยินไม่เห็นแล้วก็ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับบ่อนดังกล่าวแต่ทีนี้เนี่ยก็มีบางคนเนี่ยแอบกระซิบผู้สื่อข่าวมาเหมือนกันนะฮะบอกว่าบ่อนดังกล่าวเนี่ยเป็นของคนที่ชื่อว่าเฮียตี้นะฮะ แล้วก็ตอนที่เสียงปืนดังขึ้นเนี่ยหลายนัดแล้วก็สงบลงเนี่ยนะครับมีการเคลื่อนย้ายสิ่งของออกจากอาคารเนี่ยอย่าง ลุกลี้ลุกลนกันด้วยนะครับแล้วก็มีการประกาศห้ามชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยแจ้งความแล้วก็หรือว่าให้ข่าวกับใครนะฮะกว่าตำรวจจะมาครับเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะฮะมันก็เลยมีการเคลื่อนย้ายวัตถุบางอย่างออกนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับเรื่องนี้นะฮะก็เป็นเรื่องใหญ่ครับไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีแล้ววันนี้ก็มีนักข่าวไปถามนายกนะฮะว่ากรณีที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นอย่างไรนะครับนายกก็บอกว่าเรื่องนี้ครับยังไงก็ต้องมีคนที่จะต้องได้รับโทษแล้วก็ต้องเอาผิดให้อย่างถึงที่สุดนะครับวันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับบอกว่าได้ย้ำเตือนอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะมีการจับกุมที่ใดก็ตามครับให้มีการลงโทษทุกรายโดยเบื้องต้นได้รับรายงานแล้วแล้วก็ได้ย้ำกับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปแล้วนะครับในเรื่องดังกล่าวส่วนจะบอกว่าไม่จริงจังในการกวาดล้างก็คงเป็นเรื่องของพื้นที่นะฮะแล้วก็เป็นตัวบุคคลนะครับที่ผ่านมามีการจับกุมกวาดล้างให้เห็นแล้วลงโทษโยกย้ายตำรวจที่ปล่อยปละละเลยก็มีแล้วซึ่งบ่อนการพนันก็เหมือนกับแมวเนี่ยไล่จับหนูมีบ่อนลอยเนี่ยวิ่งเยอะไปหมดจับตรงนี้ก็ไปโผล่ตรงโน้นนะฮะดังนั้นใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องเหล่านี้นะครับก็ต้องรับผิดชอบขอให้ประชาชนแจ้งรายละเอียดเข้ามานะครับยินดีที่จะรับเรื่องร้องเรียนสอบสวนติดตามจับกุมดำเนินคดีให้หมดฟังเสียงนายกกันดูครับ
บ่อนพนันเนี่ยผมย้ำเตือนอยู่แล้วนะ นั้นไม่ว่าจะเป็นการจับกุมที่ไหนก็ตามเนี่ยผมก็มีการลงโทษแต่ทุกรายไปนะนี่ผมก็ย้ำไปกับผอ.ตำรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ ก็ได้รับรายงานเบื้องต้นนะครับ แต่จะบอกว่าไม่จริงจังในการกวาดล้างนั้นมันก็คง เป็นพื้นที่เป็นคนๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีการจับกุมกวาดล้างให้เห็นนะครับมีการลงโทษโยกย้ายเจ้าที่ตำรวจที่ปล่อยปละละเลยอยู่บ่อยครั้งแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนแมวไล่จับหนูนะ บ่อนลอยบ่อนวิ่งบ่อนอะไรเยอะแยะหมดนะก็จับตรงนี้ก็หนีไปตรงโน้น เพราะฉะนั้นใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องเหล่านี้ก็ต้องรับผิดชอบด้วยขอประชาชนได้แจ้งเข้ามานะครับผมก็ยินดีที่รับเรื่อง ร้องเรียนดังกล่าวเพื่อจะสอบสวน ติดตามจับกุมดำเนินคดี
ทีนี้ครับคุณผู้ชมในการแถลงข่าวความคืบหน้าของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับที่เขาระบุว่าไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยแต่ว่าในขณะที่เมื่อคืนนี้ตอนที่เกิดเหตุแล้วก็มีภาพข่าวที่ปรากฏกันออกมาเนี่ยคือมันก็มีกล้องวงจรปิดแหละครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะคือมันมีกล้องวงจรปิดเห็นอยู่ว่ามีเรื่องนี้นักข่าวก็ถามนายกว่าคืออะไรนะครับนายกก็บอกว่าจะต้องไปตรวจสอบว่ากล้องเนี่ยมันใช้ได้หรือไม่แต่ยืนยันนะครับไม่ว่าจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดหรือไม่แต่หากมีบ่อนก็ต้องถูกลงโทษกันอยู่แล้วนะครับก็จะไปสอดคล้องนะฮะกับที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่แล้วว่ามันมีกล้องวงจรปิดอยู่จริงๆนะครับส่วนมีข้อมูลนะฮะว่าบ่อนนี้เนี่ยถูกขยายมาจากบ่อนสีลมนะครับที่ถูกอภิปรายกันอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรนั้นนะครับนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าก็เป็นบ่อนวิ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะจับทุกบ่อนนะฮะ เรื่องนี้ครับพอพูดถึงสภานะฮะวันนี้ที่สภาครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะฮะในฐานะที่เคยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาก่อนด้วยนะฮะก็มีการให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าบ่อนเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะฮะจับยังไงก็จับไม่หมดเหตุเพราะว่ามีคนมีสีนะฮะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปรับผลประโยชน์ด้วยขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้ไม่ตอบนะถึงข้อมูลที่มีออกมานะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งดูแลเรื่องของฝ่ายความมั่นคงฮะให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ก่อนที่จะไปประชุมครม.นะครับถึงกรณีเหตุยิงกันภายในบ่อนการพนันย่านพระราม 3 มีผู้เสียชีวิต 4 รายนะครับโดยหนึ่งในผู้เสียชีวิตอย่างที่บอกไปว่าเป็นตำรวจ คือบิ๊กป้อมเนี่ยบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานนะครับต้องให้เขาสอบสวนดูก่อนผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อไปอีกนะครับว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตรัฐบาลจะมีมาตรการที่เข้มงวดหลังจากนี้มากขึ้นหรือไม่พลเอกประวิตรก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน สำหรับประเด็นนี้นะครับอย่างที่บอกที่รัฐสภาครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยแล้วก็อดีตผบ.ตร.นะครับก็บอกว่าปัญหาบ่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่คู่สังคมไทยครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยชอบเล่นไม่ว่าจะจับอย่างไรก็ไม่หมดทั้งเรื่องผลประโยชน์ด้วยดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นยังแก้ปัญหาไม่ตรงจุดถ้าตำรวจไม่รู้เห็นเป็นใจบ่อนเหล่านี้ไม่มีทางเปิดได้อย่างไรก็ตามนะครับเชื่อว่าตำรวจสามารถรวบรวมสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานกรณีนี้ได้อย่างแน่นอนจึงอยากเรียนไปถึงผู้มีอำนาจที่ดูแลตำรวจนะฮะไม่ว่าจะเป็นนายกหรือว่าใครก็ดียืนยันว่าไม่มีทางจับไม่ได้แต่จับอย่างไรก็จะจับไม่หมดนะครับเพราะยังไงก็ยังมีคนที่อยากจะมาเปิดใหม่เนื่องจากมีเม็ดเงินหมุนเวียนมีประโยชน์มากรวมถึงแบ่งสรรปันส่วนให้กับตำรวจอีกด้วยฟังชัดๆจากพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ครับ
ไม่รู้เห็นเป็นใจ มันมีไม่ได้นะครับถึงแม้มันจะลักลอบ กันยังไงก็ตามตำรวจก็สามารถที่จะสืบสวนแล้วก็ติดตามจับกุมได้นะครับ อย่างตอนผมเป็นจเรตำรวจอย่างเงี้ยนะ จับกุมบ่อน ปประตูน้ำใช่ไหมนะครับจับกุมทีก็เกือบ300คนนะได้ชิปตั้ง152ล้านเงินสดเยอะแยะรถยนต์ที่จำนำไว้ได้บ่อน อีก64คันยังจำแม่นเลยนะครับ นะแก้แหวนเงินทองอื่นอีกเยอะแยะ นะ หลังจากนั้นก็ไปจับบ่อนลอยฟ้า นะบ่อนลอยฟ้าที่ฝั่งธนนะ ที่ชั้น8ฝั่งธนนะครับ ก็มันก็จับยากนะจับยากกว่าบ่อนประตูน้ำอีกนะ แต่ก็จับได้เรียกว่า หนีไม่ได้ทุกคนเพราะผมบอกให้หนีไปเลยโดดไปเลย นะโดดตึกอะ ไม่มีใครกล้าโดดหรอกนะ ก็จับได้ของกลางเยอะแยะนะครับ สิ่งต่างเหล่านี้จะเห็นได้ว่าถ้าตำรวจเอาจริงนะ หรือว่าผู้ที่คุมตำรวจเอาจริง ผู้คุมตำรวจก็หมายว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีเอาจริงมันก็ ไม่มีทางหรอกที่จะจับไม่ได้ ไอ้ที่นิยมกันเปิดบ่อนกันก็เพราะว่า นะ ผลประโยชน์มันเยอะ นะผมอาจจะจำตัวเลขผิดหมายความว่าเอาใครมีสถานที่ นะ ก็เปิดบ่อนไปนะครับ24 ชั่วโมงก็ เปิดเป็น3กะ กะละ8 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะ ให้เช่า ใครอยาก เล่นเปิดเป็นเจ้ามือไฮโลเจ้ามือบาคาร่านะเจ้ามือป๊อกเจ้ามือ นู่นนี่อะไรต่างๆเลยนะฮะ ก็คล้ายๆสมมติว่าเช่าเขาเรียกว่าเช่าขอน นะ8 ชั่วโมง 20,000 ใช่ไหมฮะ8 ชั่วโมง 20,000 ถ้าเช่า <coughs> สามกะเลยก็ 60,000 สมมติมีสัก100 ตัว 60,000 600,000 6 ล้าน วันละ6 ล้านสบายๆแล้วหรือถ้า200 ตัวก็วันละ12 ล้าน ไอ้เจ้าของบ่อนได้วันละ12 ล้านนะ และยังเปิดขายของขายอาหารนะเครื่องดื่มทุกสิ่งทุกอย่างคนมันเล่นไปมันต้องกินไปดื่มไปนะครับ ยังต้องเปิดรับจำนำอีกแก้แหวนเงินทองสร้อยนาฬิกานะครับรถอะไรต่างๆคุณคิดดูว่าเจ้าของบ่อนมันจะร่ำรวยมหาศาลขนาดไหน จะให้มันเลิกเหรอ มันไม่ยอมเลิกหรอก ถึงมันถูกจับยังไงนะ มันก็จะพยายามจะเปิดให้ได้หรือ คนใหม่นะเห็นคนเก่าถูกจับไปแล้วอย่างไอ้ปอเนี่ยถูกติดคุกจนกระทั่ง ไม่ผุดไม่เกิดแล้วนะตอนนี้ก็หมดสภาพแล้วไอ้คนใหม่ก็อยากจะเป็นเจ้าพ่อตามอะไรเงี้ยนะ ก็เปิดมันอยู่นะถามว่ารายได้วันละเท่าไหร่เมื่อกี้ผมบอก12 ล้านอย่างเนี้ยเดือนเท่าไหร่ มันไม่แบ่งให้ตำรวจเหรอ ไม่แบ่งให้ผู้มีอำนาจเหนือตำรวจเหรอนะครับ มันก็จัดสรรปันส่วนกันไปนะครับ
งานนี้คือรัฐบาลจะต้องดำเนินการยังไงดีคะเพราะว่าดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวครึกโครมแล้วก็เกิดเหตุกราดยิงกันกลางเมืองแบบ
ไอ้เนี่ยมันหนักกว่าปกตินะ ถึงกับ ยิงกันตายนะซึ่งผมไม่รู้รายละเอียดนะ แต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยเคยมีนะครับ ไอ้บ่อนประตูน้ำเนี่ยแหละพอมีตำรวจหน่วยหนึ่งเข้าไปจับ นะ หน่วยผู้ที่รับผิดชอบมันก็มีพญาไทใช่ไหมตำรวจบกนน.1นะสมัยนั้นบกน.1นะหรือบกน.เหนืออะไรอย่างเงี้ยนะ อ้าวยังมีกองบัญชาการ นะยังมีกองปราบอีกใช่ไหมสอบสวนกลางอีกพวกนี้ไม่ต้องจ่ายหมด นะสมัยก่อนพอจับปุ๊บ มีการถึงขั้นที่ว่าไม่ยอมให้จับไม่ยอมให้จับคือไม่ยอมไม่ใช่เจ้าของบ่อนนะเจ้าของบ่อนก็ถ้าถูกตำรวจจับมันก็ต้องถูกนะ แต่ว่า ไอ้ที่ไม่ยอมก็คือตำรวจอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมเพราะมีผลประโยชน์ นะครับแต่อันนั้นก็ เกือบจะยิงกันเหมือนกัน นะซึ่งเป็นที่น่าละอายว่าตำรวจ มีพฤติกรรมแสดงออกอย่างนั้นเองแต่คราวนี้มันไม่ใช่ตำรวจไอ้คราวนี้มันไม่ใช่แต่กลายก็มีการยิงตำรวจตายเลย นะครับ
ภาพใหญ่มันจะ
ซึ่งถือว่ามันอุกอาจนะแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติและรัฐบาลก็ปล่อยไม่ได้จริงๆแล้วผู้รับผิดชอบต้องรับผิดชอบหมดนะเพราะผลประโยชน์เยอะเยอะอย่างที่ว่านะ เขาส่งเสียไปหมดนะครับ นะมันถึงรอดพ้นไงถ้าผู้รับผิดชอบนะไม่รับผลประโยชน์มันก็ไม่มีทางหรอกนะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้รับผิดชอบสูงสุดที่จะต้องดำเนินการรับผิดชอบเรื่องนี้ควรจะเป็นใครคะ
ที่จะอยู่ได้ ก็1ผู้จัดการนครบาล2ผู้จัดการตำรวจสอบสวนกลาง3ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ4นายกรัฐมนตรีนะครับ นะ ให้ผลประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ผมพูดจริงๆไม่ใช่นายกไม่ต้องรับผิดชอบคุณปกครองยังไง นะครับนะถึงให้เป็นลักษณะแบบนี้ นะตอนผมรับผิดชอบไม่ต้องนายกสั่งหรอกผมจัดการเองเลยนะ เพราะสิ่งต่างๆนี่มันผิดกฎหมายมันไม่ถูกต้องนะแล้วก็ผลประโยชน์มันแบ่งปันไปกันหมดเจ้าของบ่อนก็มีวิธีนี่ นะใครเล่นเล่น ถูกจับไป เดี๋ยวไปเสียค่าปรับเองนะอย่างสมมุติว่าถูกจับไปสัก100 คน นะครับ เวลาไปฟ้องศาล นะถูกจัดศาลจะปรับคนละ 2,000 บาทผู้เล่นนะครับ 2,000 บาท100 คนเท่าไหร่ 200,000 ถ้า200 คนก็ 400,000 เจ้าของบ่อนมันก็จ่ายเงินแทนนั่นแหละ นะครับ ปรับ 200,000 เหรอ ก็จ่ายเงินแทน 200,000 ไปปรับ 400,000 เหรอเจ้าของบ่อนก็จ่ายไป เพราะฉะนั้น ผู้เล่นมันก็มาเล่นอีกมันก็ไม่ได้เสียค่าปรับเลยนี่อย่างดีก็เป็นผู้ต้องหา นะเรื่องลักลอบเล่นการพนันนะครับไอ้พวกนี้มันก็ไม่สนใจอยู่แล้ว
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็พูดชัดแล้วก็ละเอียดเลยนะฮะว่าเป็นปัญหาที่มันอยู่คู่กับ สังคมไทยมานาน ซึ่งหลังจากนี้ครับสิ่งที่เราต้องตามกันต่อนะฮะตกลงแล้วเนี่ยตำรวจในสน.พื้นที่นะฮะมีความปล่อยปละละเลยหรือไม่นะฮะปล่อยให้มีบ่อนการพนันเกิดขึ้นหรือไม่อันนี้ก็ต้องให้เวลานะครับทางตำรวจเนี่ยเขาไปตรวจสอบกันเองอยู่เพราะว่าทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็บอกว่าขอเวลาหน่อยอยู่ระหว่างการตรวจสอบความชัดเจนทั้งหมดนะครับและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมเมื่อช่วงเย็นๆที่ผ่านมาครับ4 โมงกว่าๆนี่เองคือทางคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับก็มีการแถลงข่าวแฉเพิ่มเติมนะครับข้อมูลเกี่ยวกับการเปิดบ่อนการพนันด้วยนะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับในช่องทางโซเชียลต่างๆในช่องทางของ New18 ด้วยนะครับ